บังเอิญยังเหลือพิธาอยู่นะซึ่งเข้ามาร่วมงานในสมัยอนาคตใหม่เขาก็เลยเป็นหัวหอก ในการนำทีมที่เหลืออยู่ ของฝ่ายก้าวหน้าในการเมืองไทยเพื่อที่จะต่อสู้ กับฝ่ายขวา ที่ ต้องการให้เผด็จการอยู่ต่อไปได้ ไม่ต้องฟังผมดีกว่าฟังรสชาติทั้งหมดนี้จากปากเขาเอง
ก็ไม่แปลกใจก็เห็นอยู่ว่าอนุรักษ์นิยมของไทยโหดร้ายขนาดไหน หน้าที่ของนักการเมืองไทยที่ดี ไม่ควรที่จะสวมเสื้อจงรักภักดี แล้วก็เอาสถาบันมาทำลายกันแต่ควรที่จะวางพระราชอำนาจ ควรจะวางพระราชฐานะอย่างประณีตมีวุฒิภาวะสุภาพอยู่คู่กับประเทศไทย
บทความนี้นะครับอันนี้ดึงมาจากเว็บไซต์ Voice TV เป็นผลงานของ Voice Politics เข้าไป พูดคุยนะครับสัมภาษณ์พิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับบุคคลซึ่งหลายคนเชื่อว่าน่าจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกล และก็เป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลอยู่นะครับว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าจะเป็นอย่างไร เรื่องเล่าเกี่ยวกับพิธานั้นก็น่าสนใจนะครับในหลายๆมิติ เขาจบการศึกษาที่ได้เกียรตินิยมอันดับที่1จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ เขาดีกรีด้านพาณิชยศาสตร์และการบัญชีไม่ใช่แค่เป็นบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แต่ว่าเขาไปจบปริญญาโท หลักสูตรการเมืองการปกครองนะฮะที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด เสร็จแล้วไม่พอนะครับยังมีปริญญาโทอีกใบหนึ่งซึ่งเป็นด้านการบริหารธุรกิจจาก MIT เอาจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะเอาแค่นั้นเนี่ยนะฮะเขาควรจะไปทำงานในต่างประเทศแล้วได้รายได้เงินเดือนเดือนละเป็นล้านๆได้แล้ว แต่ว่าตัวเขาเองเขาก็กลับมาสนใจแล้วก็มาทำงานในการเมืองในประเทศไทย และเป็นคนซึ่งสนใจในการมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศ เขาเข้ามาวงจรการเมืองใกล้เคียงกันกับตอนนี้มากที่สุดก็คือในช่วงเหตุการณ์สึนามิ เขาไปทำงานอยู่ในบริษัทเอกชน Boston Consulting Group แล้วก็ได้มีโอกาสเริ่มศึกษาเรื่องนโยบายเรื่องอะไรเรื่องยุทธศาสตร์ด้านการท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยฮะเรื่องพลังงานด้วย แล้วก็ในที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะถ้าผมจะสกิปข้ามช่วงมาถึงช่วงที่เขาได้ มีบทบาท
เป็นกระบอกเสียงมานานก็
ซึมซับการเมืองจริงๆอ่ะมันน่าจะเป็นช่วง
มาทำหน้าที่ขอเสนอตัวเป็น
ที่เขามาเป็นทีมของสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ในสมัย
ว่าที่ผู้แทนของคนบางกะปินะครับซึ่ง เขตนี้ก็ถือว่าเป็นเขตหนึ่งในเขตยุทธศาสตร์ของพรรคก้าวไกลนะครับในการ
ไทยรักไทย ตามอยู่กระทรวงการคลังได้ไม่กี่สัปดาห์แล้วก็ไปอยู่กระทรวงพาณิชย์
รักษาเขตเดิมแล้วก็เพิ่มเติมเขตใหม่สำหรับกรุงเทพมหานครนี่ก็เป็นเขตที่เราหวังมากนะครับเพราะว่า
ที่สนามบินน้ำนะตอนนั้น
เป็นจังหวัดที่คิดว่าจะเปลี่ยนกรุงเทพให้เป็นสีส้มกรุงเทพให้ได้
ถ้าท่านผู้ชมจำได้ในยุคนั้นคือดร. สมคิดเป็นรองนายก
ซึ่งบางกะปินี่ก็เป็นเขตที่
แล้วก็เป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
เราได้ที่ 2ที่ 3 มาโดยตลอดนะครับเลือกตั้งปี 62 ถึงแม้ว่าจะได้ที่ 3 ในตอนที่เป็นอนาคตใหม่แต่คะแนนก็ฉิวเฉียดคะแนนที่ 2 มากนะครับคะแนนเยอะ
อันนี้น่าจะเป็นช่วงท้ายๆรัฐบาลไทยรักไทยนะ คุณพิธาก็บอกว่ามีโอกาส เข้าไปในทำเนียบนะฮะแล้วก็ช่วงปี
ตอนเป็นสกก็ได้มาเป็นอันดับ 2 เพราะฉะนั้นพื้นที่นี้เป็นพื้นที่เดิมของคุณไอติมอีกนะครับก็คุณไอติมก็จะมาช่วย
47 แล้วพอถึงปี 49 เขาก็ไปทำปริญญา โทนะฮะ
นี่เรามาอยู่กันที่ขอนแก่นครับมาเดินตลาดแล้วก็ทำงานล่วงหน้านะครับ
แล้วก็เสร็จแล้วพอมีพรรคอนาคตใหม่ตอนนั้นเขาได้เจอคุณธนาธร
แนะนำ
และเขาก็ต้องการทำหลายสิ่งหลายอย่างรวมทั้งการเอาทหารออกจากการเมืองและการกระจายอำนาจก็เลยเข้ามา
ทนายป๊อปนะครับเป็นทนายอาสาที่จะมาฆ่า งูเห่า
ร่วมงานที่พรรคอนาคตใหม่นะครับ คุณอ่านฉบับเต็มก็ได้แต่ว่าถ้าในมุมมองของผมเนี่ยคือการเมืองไทยเป็นการเมืองซึ่งชอบกำจัดคนที่เก่ง แล้วก็มีพรสวรรค์แล้วก็มีเสน่ห์ที่ประชาชนนิยมชมชอบ การเมืองไทยเนี่ยไม่ได้เป็นธรรมนะฮะ สิ่งที่ปิยบุตร ช่อแล้วก็ธนาธรเจอเนี่ย นั่นคือความไม่เป็นธรรมนะฮะ บังเอิญยังเหลือพิธาอยู่นะซึ่งเข้ามาร่วมงานในสมัยอนาคตใหม่เขาก็เลยเป็นหัวหอก ในการนำทีมที่เหลืออยู่ ของฝ่ายก้าวหน้าในการเมืองไทยเพื่อที่จะต่อสู้ กับฝ่ายขวา ที่ ต้องการให้เผด็จการอยู่ต่อไปได้ ไม่ต้องฟังผมดีกว่าฟังรสชาติทั้งหมดนี้จากปากเขาเอง
ก็ไม่แปลกใจก็เห็นอยู่ว่าอนุรักษ์นิยมของไทยโหดร้ายขนาดไหน หน้าที่ของนักการเมืองไทยที่ดีไม่ควรที่จะสวมเสื้อจงรักภักดีแล้วก็เอาสถาบันมาทำลายกันแต่ควรที่จะวางพระราชอำนาจควรจะวางพระราชฐานะอย่างประณีตมีวุฒิภาวะสุภาพอยู่คู่กับประเทศไทยตลอดไป ถ้าเกิดพรรคการเมืองมาจากประชาชนก็ต้องตายด้วยประชาชนไม่ใช่ตายด้วยองค์กรอิสระต่างๆซึ่งเป็นองคาพยพของระบอบประยุทธ์ที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้ คนก็จะชอบสบประมาทว่าเล่นการเมืองไม่เป็นคุณทำอย่างนี้คุณเสียแต้มนะคุณทำอย่างนี้คุณเสี่ยงนะ
จนถึงวันนี้คือความขัดแย้งทางการเมือง ที่ ชนชั้นนำกลุ่มหนึ่งไม่ยอมให้อำนาจสูงสุดเป็นของพี่น้องประชาชนโดยการแสดงผ่านอำนาจการเลือกตั้งในระบบรัฐสภา
2547 2549 ผมก็ไปเรียนปริญญาโทการเมืองการปกครองที่อเมริกาก็ท่านนายกทักษิณก็เป็นคนเซ็น recommendation ให้ไปเรียนการเมืองที่นู่นผมก็เลยเรียน2ใบนะครับก็เรียนปริญญาโทการเมืองการปกครองแล้วก็เรียนบริหารธุรกิจแบบ MBA ทั่วไป2ใบรวมกันกลับมาทำธุรกิจที่บ้านถึงเวลาพอมีพรรคอนาคตใหม่ตอนนั้นก็เลยได้เจอคุณธนาธรคุณธนาธรก็เลยชวนมาก็เลยรู้สึกว่าโอเคสิ่งที่จะทำให้ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงได้มันต้องโครงสร้างลักษณะแบบนี้หนึ่งคุณต้อง demilitarize เอาทหารออกจากการเมืองแล้วก็ต้อง decentralize คือการกระจายอำนาจไม่ใช่แค่กรุงเทพประเทศไทยประเทศไทยไม่ใช่แค่กรุงเทพ demonopolize คือสุราก้าวหน้า 3D เนี่ยเป็นสิ่งที่เราเห็นตรงกันเนี่ยผมก็ไปกับพี่เอกก็แกก็บอกก็ตรงกันทุกอย่างมันคือสิ่งที่ประเทศไทยต้องการณ ปี 62 แล้วก็เป็นสิ่งที่ประเทศไทยต้องการนะปี 666 ที่ผมคิดว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านด้วยกันทั้งหมดเนี่ยเหมาะสม มีบุคลากรที่เหมาะสมที่จะเป็นครม.ที่ดูแลเรื่องความมั่นคงดูแลเรื่องยาเสพติดคุณนึกภาพออกนะผมพูดถึงใครคุณก็นึกออกว่าใครที่เหมาะใช่ไหมดูแลเรื่องเศรษฐกิจมหภาคดูแลเรื่องกระทรวงพาณิชย์ดูแลเรื่องการต่างประเทศ ดูแลเรื่องอุตสาหกรรมผมคิดว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านทั้งหมดเนี่ยเป็นขั้ว ที่เป็นความหวังกับพี่น้องประชาชนมากที่สุดแล้วเขาก็เข้าใจว่าถ้าเกิดเขายังจะเลือกแบบเดิมมันจะหวังผลลัพธ์ใหม่ๆเนี่ยมันเป็นความเสี่ยงที่เขารับไม่ได้สวก็หวังว่าคงจะเห็นว่านี่คือเจตจำนงของประชาชนนี่คือฉันทามติของประเทศ ที่ไม่ต้องการแบบนี้ใช่ไหมครับก็หวังว่าเขาจะตัดสินใจได้ ยากกว่าปี 62 เยอะ คือปี 62 คงยังไม่มีใครรู้ว่ามันจะมาไกลถึงขนาดนี้สำหรับวุฒิสภานะแต่สำหรับครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่าราคาที่เขาต้องจ่ายสูงกว่าเยอะ คิดว่าเขาก็คงรอดูเจตจำนงของพี่น้องประชาชน ตอนนั้นเราต้องการขอ MMP แบบนิวซีแลนด์เหมือนเกาหลีใต้เนาะเหมือนเยอรมันใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ถ้ามาเป็นแบบ ลักษณะแบบนี้เนี่ยเราก็มันก็ไม่ได้ดั่งใจก็จริงแต่ว่าเราก็พร้อมสู้แล้วก็ไม่ได้ใช้เป็นข้ออ้างในการไม่ทำงานให้เต็มที่เราก็ควบคุมในสิ่งที่เราควบคุมได้แล้วก็เราก็เห็นแล้วว่าโอเคถ้า 350 เป็น 400 หาร 2 ใบอย่างนี้คุณต้อง hyper local อย่างเดียวคุณต้องลงพื้นที่อย่างหนักหน่วงแล้วคุณต้องรู้ทุกพื้นที่เพราะว่าตัวเลขเนี่ยเลิกคุยกันได้แล้วเพราะสภามันจะกลายเป็น700กว่าเท่าเยอรมันอยู่แล้วครับแต่ว่าสิ่งที่บอกว่าเป็นเป้าหมายได้ก็พูดไปแล้วเนาะอันที่หนึ่งก็คือมีสสครบทุกภาคคราวที่แล้วมีสสครบทุกภาคแต่สสเขตภาคใต้ไม่ได้สงขลาได้มา 20,000 กว่าคะแนนที่12แต่ก็ยังไม่ได้คราวนี้เนี่ยก็มีเขตยุทธศาสตร์ในภาคใต้ที่หวังว่าจะทำให้ได้อันที่สองก็คือตัวเลขส่วนประกอบอยากจะให้เป็นสสเขตมากกว่าสสบัญชี